สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ประสิทธิ์โชว์มาพบกับคุณผู้ชมครับ คนเรานะฮะ ในแต่ละวันในแต่ละเดือนนะทำอะไรมันบางครั้งก็ประสบความสำเร็จนะฮะบางครั้งก็ ไม่สำเร็จ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะเราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ ว่าต้องมีสักวันเป็นของเรานะช่วงนี้ฟังเพลงครับ ต้องมีสักวันครับ ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน ทองคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่าง เปิดทางให้สมดังใจ ถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง คือเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางใฝ่ฝัน จะรอวันนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง ได้ทำในสิ่ง ที่รักและคนเชื่อมั่น มีเธอเคียงข้าง ร่วมทางอย่างเข้าใจกัน ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้ ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี ขอเพียงเธอรอ อย่าลาอย่าล้างไมตรี เป็นคู่ชีวี ในยามที่มีวันนั้น ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี ขอเพียงเธอรอ อย่าลาอย่าร้างไมตรี เป็นคู่ชีวี ในยามที่มีวันนั้น สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับก็มีความสุขกายสุขใจสวัสดีครับ